โอเค ฮัลโหล สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง WaterCat Channel นะฮะ ยินดีต้อนรับกลับมาทุกคนเงยมา เรามาต่อกันเลยใน part นี้ดีกว่านะ มาดูว่าจะเป็นไง จะ warp ไปไหนไปนะ
すごく
ฉัน
疲れた。
โคตรเหนื่อยเลย
お姉ちゃんに会いたい。
อยากจะเจอพี่จะตายอยู่แล้วเนี่ย
あれ、瀬戸さん、
เฮ้อนี่มันปากกาของ
どうしてここに？
คุณเซโตะนี่ มาทำอะไรที่นี่เนี่ย
お姉ちゃんも瀬戸さんもみんな私から離れていってしまう。
โอเน่จังเซโตะซัง ทุกคนจากฉันไปหมดแล้ว
この気持ち、前にも
ความรู้สึกนี้
ずっと前にも感じたような。
ฉันรู้สึกมาก่อนเมื่อนานมาแล้ว
どうしてだろう。胸が苦しい。
ความรู้สึก ทรมาน
私、何か大事なことを忘れているんじゃないかしら。
เหมือนกับฉันลืมอะไรบางอย่างที่สำคัญไป อ๋อ มันหวงหวงนะ ผมรู้สึกบ่อยมากเลย หวงหวง
カサネ、
คาซาเนะ
そろそろ起きてくれる？
ตื่นแล้วเหรอ
あ、はい。
ค่ะ
どうやら
เหมือนซูโอตอนนี้ได้ประกาศ
スオに非常事態宣言が出たようなんだ。
พรบฉุกเฉินแล้ว เราต้องไปเช็คซะหน่อย
様子を見に行ってみよう。
ร้านอาหารเปิดไม่ได้
カレンが動いたのかもしれない。
คาเรนต้องเคลื่อนไหวอะไรแน่เลย
はるかの様子も気になるし、
ฉันกังวลเรื่องฮารุกะเหลือเกิน
はぐれたルカがどうしたのかも心配だわ。
และยังไม่เจอลูก้าด้วย
スオに行けば何かわかるかもしれない。
ดูเหมือนว่าเราต้องไปที่ซูโอนะ
シデン、
ชิเดน
あなたはいいの？
นายโอเคไหม
僕のことはいいだろう。
เธอน่ะ ไม่จำเป็นต้องกังวลเรื่องฉันหรอก
ああ、そうだったな。
สำหรับเรื่องนั้น
シデンはカレンの側につこうとしていたんだったね。
นายพยายามที่จะเข้าฝั่งคาเรนใช่ไหม <gasps> รู้ได้ไงวะเนี่ย
一応
เราแค่แกล้งทำเป็นไม่รู้น่ะ
気づかないふりをしてあげていたけれど、
แล้ว
シデンはどうするの？
นายจะทำยังไงต่อล่ะ
僕は
ผม
僕だってどうしたらいいかわからないさ。
ไม่รู้อะไรทั้งนั้น <laughs> แม่งเลย
カレン連隊長、
จริงอยู่ที่ผมอะเชื่อในตัวคุณคาเรน
カレンを信じたのにクナドで攻撃されたんだぞ。
แต่เขาก็โจมตีผมที่คุณหัดเหมือนกันนะ
私たちと一緒にいたから
บางทีเขาอาจจะคิดว่า
裏切られたと思ったのかしら。
นายน่ะทรยศเขาไปแล้วเพราะมาอยู่พวกเรา
僕もカレンに一言言ってやらないと気が済まない。
ตอนนี้ผมอะ ช่างแม่งคุณคาเรนแล้ว
一緒にスオウに行く。
ก็ เดี๋ยวไปซูโอด้วยเหมือนกัน
わかったわ。それじゃあみんなでスオへ行きましょう。
งั้นไปที่ซูโอกัน โอเค แล้วเซตโตะ fountain pen มาอยู่ที่นี่ได้ไงอะมัน เปื้อนเลือดไปแล้วไม่ใช่เหรอ ไหม งง
やけに静かだな。
มันเงียบเลยนะ
まだセイラーの駐留軍や
บางทีกบฏ OSF
海抜軍の反乱分子はスオまで来ていないのかしら。
กับไซเรนยังมาไม่ถึงก็ได้นะ
はるかから何か聞ければいいんだけれど、
ฉันก็ว่าจะถามฮารุกะอยู่
サイネットが落ちていて
แต่ดูเหมือนไซเน็ตจะล่ม
通信が。
เราก็เลยติดต่อไม่ได้น่ะ
気をつけて重ね。
ระวังด้วยนะ
スオの防衛システムを何者かが停止させたみたい。
ดูเหมือนมีบางคน ปิดระบบป้องกันตัวเองของซูโอ
怪異がスオに入り込んでるわ。
เพราะงั้นออเซอร์มันเข้ามาในซูโอได้นะ
おまけに海抜軍同士で同士討ちみたいなことが始まって、
และอีกอย่าง พวก OSF ก็ตีกันเองแล้วตอนนี้ฉันจะเข้าไปถึงห้องโอเปอเรเตอร์ยังไม่ได้เลย
私もオペレータールームに入れないの。なんとかして状況を調べてみるから、何かわかるまでどこかに待機して。
เดี๋ยวฉันจะหาดูว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะ ไปหาที่ซ่อนกันก่อนเลยนะ เคียวกะคาซาเนะ
それに重ねも、もしかして
ได้รับข้อความเทเลพาติกนี่ไหม
テレパシーを受け取ったのかな。
二人とも
เพราะทั้งคู่น่ะ
時間差で目が泳いでいたよ。
ดูเมอๆนะหลังจากเจอเหตุการณ์พวกนี้มาน่ะ
ええ、はるかからよ。
ได้รับสิจากฮารุกะ
何者かがスオの都市防衛システムを停止させたらしいわ。
ดูเหมือนมีคน shutdown Defense System ของซูโอ
海抜軍の同士討ちも始まって、
แล้วมีการสู้กันเองใน OSF
はるかもオペレータールームに入れないみたい。
แล้วตอนนี้หล่อนก็เข้าไปในห้องโอเปอเรเตอร์ไม่ได้น่ะ
今僕にも
ฉันก็ได้เหมือนกันข้อความจากฮารุกะนะ
はるかからテレパシーが届いた。
私にも来た。はるかもなかなか大変そうだ。
ฉันก็ได้ เอ้าทำไมคนนี้ได้ด้วยวะ
それにしても
การสู้กัน
同士討ちか。
ใน OSF เหรอ
カレン率いる反乱分子は
แสดงว่ากบฏคาเรน
すでに街に入り込んでいたようだね。
เข้ามาถึงเมืองแล้วสินะ
はるかはしばらく退避していろって言ってたけれど。
ฮารุกะบอก พวกเราว่าให้ซ่อน โอ้โห ไอ้พวกนี้เคยเป็นคนมาก่อนมั้ยเนี่ย
そうも言っていられないみたいね。
ดูเหมือนว่าเราจะทำไม่ทันแล้วนะ มาเด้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  ไปเลย
代わりに頑張りたまえ。
สต็อปปุทุกอย่างเราเร็วขึ้นเราเร็วขึ้น เรา เร็วอย่างมาก
それ。
เรียบร้อย
まだ他にもいるかもしれない。注意して。
เราต้องระวังให้มากกว่านี้
カゲロ。
คาเกโร่เหรอคาเกโร่ มันหายตัวได้
どうしたカサネ、
ทำไมเหรอ
カゲロウがいたのか。
เห็นคาเกโร่เหรอ
ええ。透明化して海抜軍本部の方へ走っていくのが見えたわ。
เห็นหายตัวต่อหน้าต่อตาวิ่งไปที่ headquarter ของ OSF น่ะ
透明化して、
เขาทำอย่างนั้นเหรอ
ええ。こっちが怪異と戦っているのに気づかないはずがない。
เราต่อสู้กับออเธอร์
我々から逃げたのかもしれないね。
ไม่มีทางที่จะไม่เห็นเราแน่
どうしてカゲロウが逃げるんだ。
ทำไมคาเกโร่ถึงวิ่งหนีเราอะ
さあ、どうだろう。
ฉันก็ไม่รู้เหมือนกัน
後ろ暗いことでもあるとか？
แต่มีอะไรแหม่งๆแล้วนะเนี่ย
気になるわね。海抜軍の同士討ちって話もあるし、
OSF กำลังตีกันเอง คาเกโร่
カゲロウが
อาจจะรู้อะไรบางอย่างก็ได้นะ
何か知っているのかもしれないわ。
ก็ถูก
追跡できるかわからないけど、
ฉันไม่คิดว่าเราจะ track เขาได้นะแต่เราน่าจะไปที่
海抜軍本部の方へ行ってみましょう。
やれやれ、
headquarter ได้
退避していろと言われたんだろう。
เราไม่ได้โดนบอกว่าต้องซ่อนหรือไงล่ะ
どのみち町にも怪異が入り込んでしまって、
ก็ออเซอร์เต็มเมืองขนาดนี้
退避できる場所なんて
มีที่เดียวที่จะซ่อนได้ก็คือ Hideout
アジトかシェルターぐらいよ。
หรือไม่ก็ Shelter
シェルターは一般市民が使っているはずだから、
ส่วน Shelter น่ะ ก็สำหรับพลเมืองเท่านั้นเราเข้าไปไม่ได้
私たちが行くわけにはいかないでしょう。
そうだな。
นั่นสินะ
ついでに怪異を討伐すればいい。
เราก็จัดการออเซอร์ไปเรื่อยๆก็ถือว่าช่วยผู้คนไปได้บ้างแล้วนะ
少しは市民の助けになるだろう。
โอเค คาเกโร่น่าจะอยู่กับยุยโตะ แล้วคนอื่นนี่ เขาอาจจะอยู่ฝั่งเดียวกับคาเรนก็ได้เดี๋ยวเราก็ถามเขาเอาก็ได้ เอา double attack เอ้ยเดี๋ยวเราไม่ได้มาสู้กับออเซอร์เหรอไอ้พวกนี้มันคนไม่ใช่เหรอ
力を渡して。
สายฟ้าฟาดสายฟ้าฟาดเทพเจ้าสายฟ้า เอานี่ไป เรียบร้อยซ้ายไม่มีอะไร ขวา เอ๊ะเหมือนมันเกิดไม่เกิด เกิดไม่เกิดไม่เกิดโอเคไปนะ โอ้ โอ้ชิต
こんなところね。
เอานี่ไปกิน เกลียดตัวยิงที่เบกเลย
もっと力を。
โอเค มาแล้ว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 อุละอุละ
危ないところだったよ。
สายฟ้ามา มึงแพ้สายฟ้าตัวเนี้ย เอานี่ไปกิน ดูด
決めるわ、
ไหนไหนมันจะยังไง มันจะยังไงมึงเนี่ยมันจะยังไง อ้าวทีเดียวตายเลย แล้วชอบมา พลังชอบมาตอนมอนหมดคือ ไอ้บ้าเอ้ย โอเค อะไรเนี่ย เฮ้
なんだ
เกิดอะไรขึ้นอ่ะ
街のビジョンが一斉に消えた。
ทุกอย่างมันหายไปหมดเลย
こいつは都市コンピュータの荒はばきが
คอมพิวเตอร์ ของ อาราบากิ
シャットダウンしたな。
shutdown ไปแล้วอ้าวชิบหายละ
都市機能を制御している荒はばきが停止すれば
ศูนย์ควบคุม ของเมืองงั้นเหรอ
街の機能も停止するってわけか。
ถ้าถูกปิดไปทุกอย่างหายไปหมดเลยนะ
分かっていたことだが、
มันดูน่าเบื่อมากเลยนะเนี่ยเวลาไม่มี
コンピュータの装飾が消えると
สัญญาณคอมพิวเตอร์อะไรโผล่ขึ้นมาเลยเนี่ย
なんとも味気ない風景だね。ベルペッパーはいつもこんな風景を見ているのか。
นี่คือสิ่งที่ พวกดัตเห็นสินะ
ベルペッパー？
ดัตหมายถึงอะไรเหรอ
ピーマンの無能力者のことよ。
คนที่ไม่มีพลังน่ะอ๋อ
能力がないから頭の中身が空っぽだってことさ。
พวกเขาไม่มีพลังถูกเรียกว่าดัต
くだらない差別用語だ。
มันเป็นการแบบ เลือกปฏิบัติน่ะ
シデンの言う通りだ。
ชิเดนพูดถูกแล้วล่ะ
すまないね。
ฉันขอโทษด้วยนะ
良くない言葉だった。
ฉันก็ไม่ควรจะพูดอย่างนั้นนะ
都市機能は一般人、
ฟังก์ชันของเมืองนี้ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อพลเมือง
能力者の使用を想定して作られているからね。
คนที่มีพลังน่ะ ไม่ได้ทำขึ้นมาเพื่อให้คนไม่มีพลัง
無能力者には生きづらい時代だ。今や人類のほとんどが何らかの能力を持っているのが普通だからね。
และคนส่วนใหญ่ในเมืองนี้ก็มีพลังกันหมดด้วย โอเค
でも
แต่ว่านะ
荒はばきが何もなくシャットダウンすることは
อาราฮาบากิมันไม่ปิดตัวด้วยตัวเองแน่นอน
考えられない。
カレンは
มันต้องเป็นเรื่องที่คาเรน
セイラン氏と結託して反乱を目論んでいた。なら
วางแผนไว้กับพวกไซเรนแน่ๆมันจะต้องเป็นแบบนั้นแน่นอน
当然荒はばきは邪魔だろう。
เราเกือบจะถึง shelter แล้วครับ
まったく冗談じゃない。
นี่ล้อกันเล่นหรือไง
まさか街中で例の実験を行ったんじゃないだろうな。
นี่พวกมันจะทดลองกันกลางเมืองอย่างนี้เลยเหรอ ทดลองอะไร
そんなはずは。
เป็นไปไม่ได้นะ
だったら
ถ้าอย่างนั้นแล้วทำไมออเซอร์ถึงเต็มเมืองอย่างนี้ล่ะ
なぜ街中に怪異が現れるんだ。都市機能が麻痺したのもそのせいなんじゃないのか。
ไม่ใช่ว่า ฟังก์ชันของเมืองมันพังไปแล้วอย่างนั้นเหรอ หยุดเดี๋ยวนี้เลยนะ
待ちなさい。
なんだ君は。
เธอเป็นใครอะ พวก OSF นี่
あなたに用は。
นายไม่เกี่ยวถอยไปเดี๋ยวตบคว่ำ
おい、重ね。
เฮ้ยคาซาเนะ
例の実験って何？
การทดลองเหรอ
人間を怪異に変える実験のこと。
การเปลี่ยนคนเป็นออเซอร์อย่างนั้นเหรอ
そうなのね。
ใช่ใช่ไหมล่ะ
未来のユイトが言っていた通りなんだわ。
อย่างที่ยูโตะในอนาคตบอกเลย
議員から離れろ。
ออกแค่ห่างจากท่านนะ
まさかお前たちも反乱勢力か。
แกเป็น กบฏเหมือนกันใช่ไหมล่ะ
お前たちもとはどういうことですか。
หมายความว่ายังไงอะ
この先の通りで
พวกเราโดนโจมตีโดยผู้มีพลัง
超能力者に襲われたんだ。
ตรงนู้นน่ะ
このタイミングで評議会の人間を襲うなんて
มีแต่พวกกบฏเท่านั้นแหละ ที่อยากจะโจมตี
反乱分子以外に考えられないだろう。
ท่านสสน่ะ
待て、
เดี๋ยวนะ
襲われたのは
มีแค่พวกคุณเหรอ
君たちだけか。
ที่โดนโจมตีน่ะ
いや、
เปล่า
他の議員もスメラギ議長も襲われた。
ท่านประธานซูเมรากิก็โดนโจมตีด้วย
皆チリジリに逃げたな。
แต่พวกเรา วิ่งหนีออกมา เอื้อ อ้าว เสร็จอย่างนี้ อะไรอะ
そいつらを捕まえていて、
ยื้อไอ้พวกนี้ไว้ก่อน
開花実験について聞かなきゃいけない。
ไอ้พวกนี้มันรู้เรื่องการทดลองเปลี่ยนร่างคน
おい、重ね、
เฮ้ยคาซาเนะเดี๋ยว
待て。
この先にスメラギ議長がいるなら
ถ้าท่านประธานซูเมรากิอยู่ตรงนั้นแล้วก็
開花のことを聞けるかもしれない。
ฉันจะไปถามเรื่องการทดลองนี่
それに
และถ้าเขาไม่ตาย
ここで議長が死ななければ
เราอาจจะหลบเลี่ยง
滅亡の未来は遠ざかるかも。
อนาคต ที่เป็นแบบนั้นก็ได้นะ ไม่มีทาง แม่งไม่น่าง่ายขนาดนั้นคาซาเนะ โอ้โหมึงเยอะไปอ๋ออ๋ออ๋อโอ้โหโอ้โหปืน อืม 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 เออ ไปทางนี้สินะ โอเค มาเลย โอ้ ไอที่มันหายตัวนี่ นี่ไงมีด ไอชิบหาย หายตัวอีกแล้ว
スメラギ議長。
ท่านสมิรากิ
そう
ใช่
だ。海抜君が
OSF นั่น
あれは
โตเกซึเขาเป็นไรวะ
この傷は
แผลนี่
もう。
โอ้ไม่ มันช้าไปแล้ว
待って、死なないで。
ไม่ อย่าเพิ่งตาย
ニューヒムカは人間を貝に変えることができるの。
นิวฮิมุกะเปลี่ยนคนเป็นออเซอร์ได้ไหมอะ
それは
ฉัน
言えない。
บอก เธอไม่ได้ หืม เอาไปหยิบขึ้นมาทำไมคาซาเน่
私は本気よ。
ฉันเอาจริงนะ
答えて。
ตอบมาสิ
どのみち私は
สำหรับฉันมันสายไปแล้ว
もう。
เอา อ๋อ
重ね。
คาซาเนะ อ๋อ ฮะ
ユイト。
ยุยโตะ
父さん。
โตซัง
カサネ、
คาซาเนะ
大丈夫？
เป็นไรไหม
父さん。
โตซัง
どいてくれ。
ออกไปเดี๋ยวนี้ เอาคว่ำไปเลย
何をするんだ。
ทำอะไรของเธออะ
結局私が殺したと思われる。
ท้ายที่สุดแล้วพวกเขาก็คิดว่าฉันฆ่าเขา
だけどあの未来は私がいなかったから起きた
อนาคตมันจะไม่เป็นแบบนั้นถ้าเกิดฉันไม่มาอยู่ที่นี่
はず。ここには
แต่ตอนนี้
私がいる。
ฉันมาอยู่ที่นี่แล้ว
あの未来へは進ませない。
ฉะนั้นอนาคต มันต้องไม่เป็นแบบนั้นหมายถึงจะฆ่าเหรอ
ユイト、あなたには死んでもらう。
ยุโตะ นายจะต้องตายฮะ
何を言ってるのよ、カサネ。
เธอพูดอะไรอะคาซาเนะ
それがあなたとの約束。
ฉันสัญญากับนายไว้
覚悟。
เตรียมพร้อมเอาตีกันอีกแล้ว
俺を殺すことが俺との約束。
อยากจะฆ่าฉันเหรอหมายความว่ายังไง
何言ってんだよ、カサネ。
คุยกันก่อนดิคาซาเนะ ไม่ต้องเข้าใจตายซะ
わからなくていい。死になさい。
やめろ。
เอ้ยโอ้โหพูดอย่าไปโลด้วย อย่านะ เอานี่ไป
カサネ、
คาซาเนะใจเย็น
じゃダメ。
คิดให้ดีๆก่อน นี่อยากจะฆ่ายุยโตะจริงๆเหรอ เฮ้ยตอบมาหน่อย เลือดมึงเยอะมากยุยโตะ กูกลัวมึงฆ่ากูมากกว่าอีกเนี่ย
カサネ、
คาซาเนะ
後で話でも何でも聞く。今は父さんが心配なんだ。やめてくれ。
เดี๋ยวค่อยทำกับฉันทีหลังฉันเป็นห่วงพ่อมากระวัง
いえ、余計なことは考えない。
ไม่หรอก พ่อนายนะตายไปแล้ว
今はユイトを殺すことだけに集中するのよ。
ไม่สิเราต้องไม่คิดเรื่องนั้นเราต้องคิดเรื่องฆ่ายุยโตะอย่างเดียว
私はきっと
ฉันอาจจะโดนไล่จับเนื่องจากเป็นคนฆ่าท่านประธาน
議長暗殺犯として追われることになる。今を逃したら
ถ้าฉันปล่อยเขาไปตอนนี้มันจะไม่มีโอกาสอื่นแล้ว
次はないかも。諦めて。
อ้าวเรียบร้อย
一体何を考えてるんだよ、カサネ。
เธอคิดว่าเธอทำอะไรอยู่น่ะ ฆ่ามึงไง
そう簡単にやられてはくれないわね。
มันไม่ง่ายแน่
このままじゃ埒が明かない。
ฉันไม่อยาก ให้เป็นแบบนี้
ブレインフィールド。
ถ้าเกิดว่าฉันใช้เบรนฟิล
あれなら確実に言うと。
ฉันต้องเอาชนะยุยโตะได้แน่
そう。
ใช่
できるはずだわ。
ฉันต้องทำให้ได้
やるのよ、
ฉันต้องทำเดี๋ยวนี้
今。
เดี๋ยวนี้เลย
私はお姉ちゃんを助けるために、
ฉันต้องปกป้องโลก
この世界を守りたい。
และช่วยพี่สาว
そのためにこの手を汚す。
ฉันจะทำทุกอย่างเท่าที่ทำได้
これで確実に仕留めてみせる。
ฉันจะฆ่าเขาเอา ต้องใช้แล้วแหละมันบังคับอ่ะ เฮ้ย นี่เหรอเบนฟิล เราไม่ใช่ใจกลางของ ไอแรงดึงดูดนั่นใช่ไหม โอ้โห โอเค เป็น field ละ นี่มัน field ของเราโยโตะ มา ทาดา มาเลย คาซาเนะ เบนฟิล นี่เป็นเบนฟิลของคาซาเนะเหรอ มาจัดการมันจบๆไป
死んでもらわなきゃいけないのよ。
อืม
それしか方法がわからないんだから。
อืม
死ね死ね死ね。
อืม อืม โอ้ย โอ้ยทุกอย่างมันเบลอ ยุยโต ทุกอย่างมันเบลอ เหมือนเธอไม่มีอยู่จริง เอ้ย
おい、カサネ、お前一体どうしたんだ。
คาซาเนะ เธอทำอะไรเนี่ยไม่รู้ไม่รู้ คาซาเนะก็ไม่รู้ว่าทำอะไรอยู่เหมือนกัน
制御不能に陥りかけているぞ。
ไม่ดีแน่พลัง อันนี้อันตรายไปคาซาเนะ
今すぐブレインフィールドを閉じなさい。
ปิด brain field เดี๋ยวนี้ปิดมันได้ใช่ไหมปิดมันได้โอเค
ひどい気分だわ。自分が保てなくなるような。
ฉัน รู้สึกแย่มาก เกือบจะสูญเสียตัวเองไป
これがブレインフィールド。
นี่สินะ brain field
カサネ。
คาซาเนะ
ユイト、
ยูโตะ
ごめんなさい。
ฉันขอโทษนะ
私を恨んでくれて構わないわ。
ฉันเข้าใจถ้าเกิดจะเกลียดฉัน
まだ息があるわね。
ถ้ายังหายใจอยู่
今とどめを刺してあげるわ。
มาจบเรื่องนี้กัน
待ってくれ。
เดี๋ยว
どういうつもりなんだ。
เธอกำลังจะทำอะไรเนี่ย
どうして俺を殺そうとするんだ。
ทำไมถึงพยายามจะฆ่าฉันน่ะ
それに
แล้วพ่
父さんは
อฉันล่ะ
カサネ
คาซาเนะ
カサネが父さんを刺したのか。
เธอแทงพ่อใช่ไหม แอดอะไร งานเข้าตอนนี้เนี่ยนะ
なんだ。
นั่นเหรออะไรอะ ถึงผู้คนในนิวฮิมุกะ พวกคุณนั้นถูกหลอกและถูกปิดบังความเป็นจริง ผมคาเรนเทเฟอร์ ผมไม่ยอมให้นิวฮิมุกะมันมาปกครองอีกต่อไป ผมและพวกพ้อง ตัดสินใจที่จะร่วมมือกับทีมไซเรน ที่แชร์จุดมุ่งหมายเดียวกัน
このままだと捕まるぞ。
จะอยู่นี่ และโดนจับ
逃げるなら
หรือ
そっと試練たちに合流しろ。
ไปที่ชิเดน แล้วก็หนีไปล่ะ ทุกๆคนที่เป็นพลเมืองของนิวฮิมุกะ โปรดอย่าหนีความเป็นจริง ประเทศนี้มันบ้าบอ ทำไมมัน insane ยังไงอะ พวกเขาบงการเมืองนี้ ข้อมูล และผู้คนจากไซเน็ต แม้แต่ความคิดของพวกคุณ ก็เป็นอิสระยังไม่ได้ พวกคุณไม่มีค่าอะไรนอกจากปศุสัตว์ เกิดมาเพื่อถูกใช้งาน โดยเมืองแห่งนี้ นิวฮิมุกะนั้น จะไล่กวาดล้างผู้คนที่เป็นภัย จะรับแค่คนที่เห็นด้วยกับพวกเขาที่เขาควบคุมได้ มันไม่ยุติธรรม โอ้โห ยุยโตะคาซาเนะหนีไปแล้ว
待て、
มาแต่
待ってくれ。
เดี๋ยวก่อน อ้าว ไอ้นั้นนำไปเลยอ่ะ ตื่นเถอะประชาชน ของนิวฮิมุกะ ไซเรนจะปกป้องอิสรภาพของพวกคุณ และให้สภาพแวดล้อมใหม่ ที่เหมาะแก่การให้มนุษย์คงอยู่ต่อไป เป็น แบ็คโฮนะ ผมสัญญาขอเวลาอีกไม่นาน จะยกระดับทุกอย่างขึ้นมา มาร่วมกับเราได้เลย ไม่ขออะไรทั้งนั้น ผมนั้นจะยืนอยู่ทับหน้าของไซเรน และจะต่อต้านสังคมที่ควบคุมมนุษย์ และเอาแต่ได้แบบพวกนั้น ตอนนี้ ผมจะทำลาย ระบอบนิวฮิมุกะด้วยไซเรนบ้านเกิดของผม นับตั้งแต่นี้ไป คือการออกจากระบอบที่กดขี่ นี่คือการปฏิวัติ ทั้งพวกคุณ ที่ตื่นอยู่แล้ว หรือคน ที่อยากจะตื่นขึ้น โปรดมาร่วมกับพวกเรา ช่วยกันทำลาย ระบอบนิวฮิมุกะ และหยุดความบ้าคลั่งนี้สักที โอ้โห บ้าไปใหญ่แล้ว
カゲロ
คาเกโร่
どういうつもりでスメラギ議長を刺したの？
ทำไมถึงแทงท่านประธานซูเมรากิล่ะ
何？
นานี่
こっちも聞きたいね。
ถ้างั้นก็บอกมาหน่อยว่าทำไมเธอถึงอยากจะฆ่ายุยโตะล่ะ
どうしてユイトを殺そうとした？
เพราะว่ามีคนขอมายังไงล่ะ
頼まれたからよ。
なら俺と同じだ。
อย่างนี้นี่เอง
俺の雇い主が
ฉันก็เหมือนกันนะ
ニューヒムカの暴走を止めるために
มีคนสั่งมาว่าให้ฆ่าท่านประธาน
評議会議長を暗殺しろと命じてきた。誰かに暗殺犯のお面を着てもらうつもりでいたが、
เพื่อหยุดความบ้าคลั่งของนิวฮิมุกะน่ะ ไอ้ฉันก็วางแผนที่จะป้ายสีการฆ่านี้อยู่เหมือนกัน
俺の蒔絵に食いついたのが
แต่ว่าโชคไม่ดีเลยที่เธอโผล่ออกมา
まさかお前らだったとはな。
ก็เลยโดนไปซะงั้น
悪かったよ。
ขอโทษด้วยนะ
だからって
แต่ฉันไม่ไปสารภาพให้หรอกนะ
俺が真犯人だと名乗り出るつもりもないけどな。
แง่
カゲロウ。
คาเกโร่
君は確か
นายมาจากโทเกสึนี่
渡月の出身だったね。渡月教の伝道者だったとか。
นายเป็นผู้ศรัทธาในลัทธิโทเกสึถูกไหม
まさか
เดี๋ยวนะโทเกสึสั่งมาเหรอ
渡月に依頼されたのか。
渡月とは縁を切って。
ฉันตัดขาดจากโทเกสึแล้ว
っていうか、
อีกเรื่องหนึ่ง
この段階で議長の命を狙う勢力なんて
มีแค่กลุ่มเดียวเท่านั้นแหละที่อยากจะให้ท่านประธานตายน่ะในจุดนี้นะ
一つしかねえだろうよ。
セイラン側からだね。
งั้นไซเรน
ということね。
ก็สั่งมาสินะ
今はそれで十分よ。
เท่านี้ก็พอแล้วล่ะ
それより、ここで話し込んでいると、
ยุยโตะ น่าจะตามเรามาทันแน่ถ้าเกิดว่าเรายังมายืนคุยกันอยู่ตรงนี้นะ
ユイトたちに追いつかれるわ。とりあえず、ビジョン街まで逃げるわよ。
งั้นเราถอยไปที่วิชั่นซิตี้ก่อน
話はその後にしましょう。
แล้วเดี๋ยวไปคุยกันทีหลัง
いいわね。
ดีไหม
了解。
โยไก
カゲロ、
คาเกโร่
透明化で逃げようとしても無駄よ。
อย่าพยายามหนีโดยการหายตัวล่ะ
私があなたを捕まえておくわ。
ฉันจับนายไปแล้ว อุ้ย
さすが強化隊長。
ไม่ต้องทำขนาดนั้นก็ได้คุณเคียวกะ
おとなしくしますよ。
ผมจะเป็นเด็กดี <laughs> ทำไมว่ามันเกิดอะไรเนี่ย
やっと見つけたぞ、
คาเรน เจอสักที
カサネ。
คาซาเนะ
カレン。
คาเรน
試練か。
ชิเดน
カサネを引き止めておけなかったばかりか。
ฉันเห็นนายติดกับคาซาเนะอย่างกับแมลงเกาะอึอ้าว
金魚の糞のようについて回っているとはな。
これが
นี่คือการกบฏ
あなたの言っていた反乱なのか。
ที่นายพูดถึงเหรอ
そうだ。
ใช่แล้วล่ะ
ニューヒムカは管理社会を構築するだけに飽き足らず、
นิวฮิมุกะ จะไม่ได้ควบคุมเมืองและเริ่มการทดลองอันน่ารังเกียจอย่างที่พวกมันปรารถนาหรอกนะ
禁忌の研究に手を出した。
人間を怪異に変える研究。
ทดลองเปลี่ยนคนไปเป็นออเซอร์
奴らはより優れた超能力者を作り出す研究を行い、
พวกมันจะสร้าง คนที่มีพลังแข็งแกร่ง และพวกมันก็จะเริ่มจากการทดลอง
その過程で
ที่เปลี่ยน
生物の怪異化という実験にたどり着いた。俺は怪異化を生み出したニューヒムカ政府を潰す。
สิ่งมีชีวิตนะ ฉันจะขยี้ไอ้รัฐบาลนิวฮิมุกะนี้เพราะการทดลองนี่แหละ
海抜軍の半数は
ครึ่งหนึ่งของ OSF
俺と共に来ると言っている。
ก็เห็นด้วยกับฉัน
お前たちもセーラン市へ来い。
พวกนายก็ควรจะมาที่ไซเรนด้วยนะ
ま、
เอ้าก็ดีนะ
俺はその方が好都合。
ไอ้นี่นี่แม่งยกมือคนแรกเลย
お前は何者だ、
งั้นนายเป็นใครก่อน
影。
คาเกโร่
そいつはどういう意味かな、連隊長。
หมายความว่ายังไง คุณนายพล
お互い腹に一物あるということか。
ดูเหมือนว่าเราทั้งคู่ จะมีแรงจูงใจอื่นแล้วนะ
俺の邪魔をしなければ構わん。
แต่ฉันไม่สนใจหรอกตราบใดที่ไม่มาขวางฉันอะ
昔と同じようにな。
just old time คืออะไรอะ
何？
เดี๋ยว
あなたたち
ทั้งสองคน
昔からの知り合いなの？
รู้จักมาก่อน แล้วอย่างนั้นเหรอ
いや、ま
ก็ใช่แหละ
あ。で、
แล้ว
そちらさんたちはどうするのよ。
พวกเธอว่ายังไงจะเอาไงกัน
僕は
ผมนะ
最初からセイラン市に着くつもりだった。
วางแผนที่จะร่วมกลุ่มไซเรนตั้งแต่แรกอยู่แล้ว
カレン
คุณคาเรน
連隊長のことは正直腹が立つが、
ด้วยความเคารพนะ คุณแม่งน่ากวนตีนมากเลย
ニューヒムカ政府のやり口は好きになれないからな。
แต่ ผมก็รับไม่ได้กับสิ่งที่นิวฮิมุกะทำ
私も行かせてもらおう。
ฉันก็ด้วย ก็น่าจะรู้กันอยู่แล้วล่ะนะ
何、単なる気まぐれさ。
カサネ、
คาซาเนะ
あなたはどうするの？
แล้วเธอล่ะจะเอายังไง
ナオミを怪異にしたのは
เป็นเพราะนิวฮิมุกะ นาโอมิเลยเปลี่ยนเป็นออเซอร์
ニューヒムカ政府なの。
ใช่ไหม
そうだ。
ใช่แล้วล่ะ
ナオミはセイランにいるのよね。
นาโอมิอยู่กับไซเรน ใช่ไหม
ナオミを助けてくれるのよね。
และคุณจะช่วยเธอใช่ไหม จะทำเท่าที่ทำได้
最善は尽くす。
わかった。
เข้าใจละ
それなら私もセイランへ行くわ。
ถ้าอย่างนั้น ฉันก็อยู่กับไซเรนด้วย เฮ้ย เพื่อพี่อย่ายอมทำทุกอย่างเลยอะ โอ้โห
やれやれ。
ว้าว
これで俺ら、
พวกเราน่าจะไม่สามารถกลับไปที่ซูโอะได้แล้วล่ะนะ
もうそうには戻れないな。ま、
นะ
しゃあないけどな。
ก็เดาไว้แล้วล่ะ
一番戻れない立場なのはカゲロウだろう。
นายต่างหากล่ะที่กลับไปไม่ได้ นายเป็นคนฆ่าท่านประธานซูเมรากิเลยนะ
スメラギ議長を暗殺したのは君なんだから。
จำได้ไหม เด็ด
まあな。
ก็ใช่แหละ
俺様はお尋ね者。
ฉันน่ะมันเป็นแค่ผู้ร้าย
試練はセイラン出身の
และชีเดน ก็เป็นผู้ฉลาดที่สุดในไซเรน
インテリ君。
なんだその言い方は。
และนั่นหมายความว่าไง
インテリで悪いのか？
มีปัญหาอะไรกับการฉลาดงั้นเหรอ
悪かった悪かっ
ใจเย็นใจเย็น
た。で、嵐は、
แล้ว อาราชิ
あれだろ？
เธอเข้ากลุ่ม
どうせカレン連隊長の動きが気になるんだろ？
เพื่อว่าจะจับตาดูคุณคาเรนใช่ไหม
吹雪連隊長に迷惑をかけないかどうかって。
เธอกลัวว่าเขาจะมีปัญหากับคุณฟุบุกิ ถูกไหม
私はそこまで
ฉันไม่ได้สนใจพี่ชายฉันสักหน่อย
弟思いじゃないさ。
เอ้า
ま、そういうことにしておいてもいいけどな。で、
ก็นะ ก็แล้วแต่เธอนะ แล้ว
京香様はどうしてセイランにつくの？
ทำไมคุณถึงเข้าไซเรนด้วยล่ะ
まさか
คุณเคียวกะ
カレンファンってことはないでしょうよ。
อย่าบอกนะว่าเป็นแฟนของคุณคาเรน
あら、
ฮาร่า
私がカレン連隊長のファンじゃおかしいかしら。
มันแปลกเหรอถ้าเกิดว่าฉันจะเป็นแฟนคลับคุณคาเรนนะฮะ
ええ、吹雪連隊長の方が好みっぽいけど。
ว้าว ผมคิดว่าคุณเป็นแฟนของคุณฟุบุกิซะอีก
もう、カゲロったら、
โธ่ พอเลยคาเกโร่
私が好みのタイプかどうかで
นี่นายคิดว่าฉันจะเปลี่ยนความคิดเพราะว่า
自分の考えを変えるような人間だとでも思っているの？
คนที่ชอบหรือไม่ชอบหรือไง
私みたいに
ถ้าเกิดนาย
海抜軍の指揮を執る立場にいると、
มาอยู่ OSF นานพอๆกับฉัน ก็จะเห็นว่ามันมีอะไรแปลกๆที่รัฐบาลทำอ่ะนะ
政府の不審な動きは嫌でも目に入るわ。まして
และการ
人間を怪異に変える研究をしているなんて
วิจัยเรื่องเปลี่ยนแปลงคนนี่มัน
許せない。
ฉันปล่อยมันไปไม่ได้จริงๆ
ま、
ก็นะ
そこだよな。
มันก็แย่จริงๆนั่นแหละ
結局カレン連隊長には
นี่ก็แหละคนครึ่งนึง ก็เลยเห็นด้วยกับเขาแล้วแหละ
海抜軍の半数がついてきたって話だぜ。みんな政府に不信感抱いてたんだろうな。
ก็จริงก็จริง ฉันว่า ไม่มีใครเชื่อใจรัฐบาลทั้งนั้นแหละ
カレン連隊長の人望もあるんだろうけどよ。
และชื่อเสียงของท่านนายพลก็ช่วยไว้จริงๆ
そうなの。
ก็จริง
何にしても
แล้วก็
海抜軍は再編成されるでしょうね。
OSF เดี๋ยวก็ ฟื้นคืนมาใหม่ไม่ว่าทางใดก็ทางหนึ่งแล้วนะ
私たちもセイランに行ったら
พอเราเข้ากับไซเรนแล้ว
今とは違う編成になるかもしれない。
เดี๋ยวก็ถูกลงทะเบียนให้ใหม่ละมั้ง
そうだ。
เออใช่ แล้วจะเกิดอะไรขึ้นกับ
そういえば、これからこのアジトはどうなるのかな。
ที่เราอยู่ที่เนี่ย ไฮเอาเนี่ย
このユニットは
ที่นี่เป็นของ Landau Family ไม่ใช่เหรอ
ランドール家の 持ち物なんだろう。
このまま使い続けても問題ないはずよ。
เราก็ยังคงใช้ได้อยู่
ランドール家には
แลนดอลมีแบบนี้อีกเยอะ
使用していないユニットがたくさんあるの。
ที่เขาไม่ได้ใช้น่ะ
そもそもこのユニットを使うことも
นี่ฉันก็ไม่ได้บอกเขาก่อนอะไรแม้แต่นิดเดียวเลยนะ
向こうには知らせていないから。
<laughs> ใช้แบบพลักการไอ้เหี้ย
おっと、無断借用だったのか。
เอ้า นี่เราใช้โดยที่พวกเขาไม่รู้เหรอ
まあでも、
ก็ได้ก็ได้
今後も使えるというなら使わせてもらおう。
งั้นเราก็ใช้ต่อไปแล้วกัน
休める場所があるというのは
มันก็ดีแล้วนะที่เรามีที่พักอ่ะอุ้ยเพิ่งเห็น
ありがたいことだからね。
มือเข้าไปในมือจุ่มเข้าไปในหัวเลย
セイレンにお姉ちゃんに会える。
ทันทีที่ฉันเข้าร่วมไซเรนฉันก็ได้เจอพี่สาว
お姉ちゃん。
รอก่อนนะโอเน่จัง เงื้อเราก็จบไปอีกหนึ่ง chapter แล้วโอ้เป็นไงดุเดือดแทบจะไม่มีสู้กันเลยแปลล้วนๆ chapter นี้โอเคงั้นเดี๋ยววันนี้ผมต้องขอพอไว้เพียงเท่านี้ก่อนเนาะไปพักก่อนแล้วเดี๋ยวมาเจอกันใหม่ใน EP หน้าเนาะส่วนวันนี้ต้องขอขอบคุณทุกคนที่มารับชมด้วยฮะ สวัสดีครับ